สวัสดีครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ติดตามดูการเจาะบ่อบาดาลของที่บ้าน หลายบ่อแต่น้ำยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จนในที่สุดได้บ่อที่น่าพอใจแล้ว ในบริเวณใกล้เคียงก็ทำการเจาะพ่วงกันเลยครับ 3 บ่อ เพื่อต้องการให้ได้ปริมาณน้ำมากๆครับ แบ็คโฮก็นำปั๊มหย่อนลงไปด้านล่าง เพื่อทำการติดตั้ง บ่อที่เจาะมีความลึกประมาณ 6 วากว่าๆนะครับ ขุดดินวางวงบ่อซีเมนต์ลงไป 2 วา ดูความทุ่มเทของพี่ๆทีมงานนะครับ ช่วงเวลาที่ทำเนี่ยประมาณเที่ยงวันนะครับ แดดร้อนมาก ทีมงานของพี่ๆเนี่ยถือว่าสุดยอดครับ อึดถึกทน ไม่ได้น้ำตามที่ต้องการนี่ไม่ยอมเลิกครับ ต่อข้อต่อต่างๆเสร็จแล้ว วางวงบ่อลงไป ระหว่างชั้นวงบ่อก็ใช้ซีเมนต์อุดตามรอยต่อของวงบ่อซีเมนต์เพื่อป้องกันน้ำจากภายนอกไหลเข้าไปในบ่อนะครับ ทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ครับ การทรุดบ่อทำให้ปั๊มลงไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำใต้ดินมากที่สุด แล้วดันน้ำส่งขึ้นมา สายพานที่ผมใช้เบอร์ 350 มูเล่ที่ใช้เป็นมูเล่ 8 นิ้ว จากนั้นทำการทดสอบเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำที่ได้ จากวิธีการทำแบบนี้นะครับ ต่อพ่วงบ่อบาดาล 3 บ่อ ขุดดินเพื่อวางบ่อซีเมนต์ ใต้ดิน 10 วง โผล่พ้นดินอีก 1 วง รวมทั้งหมดใช้วงบ่อ 11 วง ขนาดวงบ่อซีเมนต์คือ 120 เซน เราไปดูปริมาณน้ำที่ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ